รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความซื่อสัตย์คือพูดความจริงค่ะ ไม่โกหกครับ ไม่ขโมยของคนอื่นค่ะ
เป็นคนจริงใจครับ
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปี
สวัสดีค่ะ
7 นะครับ รายการที่จะมาตามหาเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนนั่นเองครับ
พร้อมรับแรงบันดาลใจในการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ผ่านสาระความสุขและความสนุกมากมายค่ะ และวันนี้นะคะเราสองคนค่ะมาตามหาเด็กดี หรือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 7 กันที่โรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้จังหวัดปทุมธานีค่ะ
รายการสหพัฒน์ให้น้องนะครับดำเนินรายการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 แล้วนะครับและผู้ที่สนับสนุนของเรามาโดยตลอดนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนครับบริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
ได้เวลาเสิร์ฟความสุขและสาระดีๆจากตัวอย่างรายการของเราในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ พร้อมจัดเต็มความสุขและสาระดีๆแบบนี้ต้องติดตามชมให้ได้ตลอดทั้งรายการเลยนะคะ
ถึงเวลาที่เรานะครับจะไปพบกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้จังหวัดปทุมธานีครับ
คำขวัญของโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้นะครับ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาคุณธรรมครับ แนวทางการปลูกฝังในเรื่องของจิตสำนึกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับและความซื่อสัตย์ของโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้นะครับ โรงเรียนเราเนี่ยเข้าโครงการในเรื่องของโรงเรียนคุณธรรมสพฐโรงเรียนสุจริตนะครับ ทุกๆเช้านะครับ นักเรียนก็จะมีเขตพื้นที่รับผิดชอบที่เรียกว่ากิจกรรม 1 คน 1 งาน 1 หน้าที่นะครับ ที่นักเรียนจะรับผิดชอบในการที่จะดูแลพื้นที่ทำความสะอาดของโรงเรียนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมของหายได้คืนที่นักเรียนคนไหนที่ ทำของตกหล่นไว้กิจกรรมของประธานสภานักเรียนก็จะนำสิ่งของเหล่านี้ครับไปคืนให้กับประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการประกาศหาเจ้าของมารับคืนไปครับครับน้องตุลก็เป็นเด็กที่มีจิตอาสาในเรื่องของการรับผิดชอบในเรื่องของการเป็นนักแสดงลำตัดด้วยกิจกรรมลำตัดเนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนพ่อหวังเต๊ะนะครับที่เป็นศิลปินแห่งชาติท่านก็เป็น ศิษย์เก่าที่โรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้นอกจากที่น้องตุลได้สืบสานในเรื่องของวัฒนธรรมพื้นบ้านลำตัดแล้วก็ยังเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนทำให้โรงเรียนได้มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านของจังหวัดปทุมธานีของเราครับความเป็นผู้นำของน้องตูนนะครับก็จะดูแลช่วยเหลือเพื่อนๆช่วยงานครูในทุกๆอย่างน้องตุลก็จะเป็นคนคอยสอนน้องบอกต่อน้องแล้วก็รวมทั้งการฝึกน้องในการร้องรำทำเพลงในเรื่องของลำตัดด้วยครับ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆเลยนะครับส่วนตอนนี้ถึงเวลาที่เราครับจะไปตามหานะครับเด็กดีหรือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero กันแล้วครับกับช่วงเด็กดีเพื่อชาติครับ
พี่โจ้คะอ๋อมแอบไปสืบมาแล้วค่ะว่ายอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะคะ เป็นเด็กดีมีจิตอาสาและมีความสามารถด้านการแสดงลำตัดด้วยค่ะ ชื่อว่าน้องตุลค่ะ
โอ้โหงั้นเราไปตามหาน้องเขากันเลยไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
ไปครับ
นิ่งนั่งฟังก่อนเชิญมาพักผ่อนเชิญท่านมาหย่อนอารมณ์ อย่าบินตียาอย่าบินตียานุมาให้ชม อย่าบินตียาอย่าบินตียานุมาให้ชมนิ่งนั่งฟังก่อนนิ่งนั่งฟังก่อนเชิญมาพักผ่อนเชิญท่านมาหย่อนอารมณ์ชาชา อย่าบินตียาอย่าบินตียานุมาให้ชม อย่าบินตียาอย่าบินตียานุมาให้ชม นิ่งนั่งฟังก่อน นิ่งนั่งฟังก่อนเชิญมาพักผ่อนจะท่านมาย้อนอารมณ์
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 7 กันแล้วนะครับก่อนอื่นให้น้องแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักหน่อยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงจิรชยาบัวพิบาลอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชื่อเล่นชื่อตูนค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ ร้องลำตัดเพราะมากๆเลยนะคะพี่โจ้น้องตุลคะน้องตุลฝึกมานานหรือยังคะ
หนูเริ่มฝึกตั้งแต่ชั้นอนุบาลค่ะ
น้องตุลก็ยังเล่นดนตรีได้ด้วยค่ะ น้องตุลเล่นดนตรีอะไรคะ
ตีกลองลำมนาในวงค่ะ
นอกจากนี้นะครับน้องตุลยังมีความสามารถด้านการร้องเพลงด้วยน้องตุลไปร้องเพลงประกวดที่ไหนบ้างครับแล้วก็ได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
หนูเริ่มแข่งขันที่โรงเรียนค่ะ ได้รางวัลชนะเลิศที่ 1 ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ น้องตุลยังเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้นำด้วยค่ะ น้องตุลเป็นผู้นำอะไรในโรงเรียนคะ
เป็นรองหัวหน้าห้องค่ะ แล้วก็ ดูแลความเรียบร้อยในห้องค่ะ
นอกจากน้องตุลนะครับจะมีความเป็นผู้นำแล้วนะครับน้องตุลยังเป็นเด็กที่มีจิตอาสาด้วยเล่าให้พวกพี่ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเราทำอะไรมาบ้างครับ
ทำความสะอาดพื้นที่ของโรงเรียนแล้วก็ไปแสดงลำตัดในงานบุญของชุมชนค่ะ
น้องตุลเป็นเด็กดีเด็กเก่งแบบนี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นหมอค่ะ เพราะได้ช่วยเหลือรักษาคนค่ะ
น้องตุลคิดว่าเด็กดีเด็กที่มีความซื่อสัตย์ต้องเป็นแบบไหนครับ
ไม่ลักขโมยของของผู้อื่น แล้วก็ไม่พูดโกหกค่ะ
น้องตุลคิดว่าการที่เราเป็นเด็กดีและมีความซื่อสัตย์จะดีกับตัวเรายังไงคะ
ทุกคนไว้วางใจเรามากขึ้นแล้วก็รักเราค่ะ
และถ้าเกิดว่าประเทศของเราเนี่ยมีแต่เด็กดีเด็กที่มีความซื่อสัตย์คิดว่าประเทศของเราจะเป็นยังไงครับ
ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เพราะประเทศชาติของเราจะสงบสุขค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ น้องตุลอยากฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีหรือว่าไม่มีความซื่อสัตย์บ้างคะ
อยากให้ทุกคนทำความดีและมีความซื่อสัตย์ค่ะ
และนี่นะครับคือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 7 ของเรานั่นเองนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องตุลมากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนครับทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว
และประกาศนียบัตรให้กับน้องตุลไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้องตุลค่ะจะชวนเราไปทำกิจกรรมกันด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษนะครับที่อยากจะเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี 7 นะครับร่วมสนุกประกวดร้องเพลงและแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์นะครับเพื่อส่งเสริมให้น้องๆนะครับเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
เป็นกิจกรรมที่อ่อมรอเลยค่ะพี่โจ โดยทั้ง 26 โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะต้องทำการแข่งขันเพื่อชิงรางวัลค่ะ โรงเรียนไหนที่ทำการแสดงโชว์ความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยม และได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุดจำนวน 5 โรงเรียนก็จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติไปค่ะ โดยสามารถติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลได้ทางแฟนเพจ Facebook หลังรายการออกอากาศทั้ง 26 ตอนค่ะ
ส่วนตอนนี้ครับถึงเวลาที่เราจะไปร่วมกันเชียร์และส่งกำลังใจนะครับให้กับน้องๆจากโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้จังหวัดปทุมธานีกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป โคตรโกแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงานนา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทม ไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงานคดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ
สร้างคนต้องใช้เวลา การสร้างคนเหมือนปลูกต้นไม้ใหญ่ ต้องอดทนใช้เวลานาน ไม่เหมือนการปลูกถั่วงอก ซึ่งวันเดียวก็เห็นผล
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง
เด็กดีรักชุมชนค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับน้องๆจะมาชวนพวกเราสองคนทำกิจกรรมกันนะครับน้องอ๋อมครับแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับเราต้องมาถามคุณครูผู้นำกิจกรรมของเรานะครับนั่นก็คือคุณครูเขียดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับกิจกรรมของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
ค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์และสืบสานการแสดงพื้นบ้านลำตัดค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของเราท่านหวังเต๊ะเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะคะ เราจึงให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้จะได้เห็นคุณค่าและก็ช่วยกันอนุรักษ์ลำตัดไว้ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ และดีต่อใจมากจริงๆค่ะ ที่น้องๆจะได้ช่วยกันสืบสานและอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ เรามาถามความพร้อมของน้องๆกันก่อนค่ะ น้องๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ความซื่อสัตย์นี้ เป็นสมบัติของคนดี ที่สังคมต้องการ เป็นคนคดโกงเมื่อใด ก็จะไม่มีใครให้ร่วมการงานชาติชาความซื่อสัตย์นี้เป็นสมบัติของคนดีที่สังคมต้องการ ความซื่อสัตย์นี้เป็นสมบัติของคนดีที่สังคมต้องเป็นคนคดโกงเมื่อใดเป็นคนคดโกงเมื่อใดก็จะไม่มีใครให้ร่วมการงานชาติชาความซื่อสัตย์นี้เป็นสมบัติของคนดีที่สังคมต้องการ ความซื่อสัตย์นี้เป็นสมบัติของคนดีที่สังคมต้องเป็นคนคดโกงเมื่อใดเป็นคนคดโกงเมื่อใดก็จะไม่มีใครให้ร่วมการงาน
เดี๋ยวเรามาถามน้องๆกันบ้างนะครับว่ากิจกรรมในวันนี้น้องๆได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ช่วยอนุรักษ์การแสดงลำตัดพื้นบ้านไทยค่ะ ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนค่ะ
เย้ และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมสุดสร้างสรรค์นะครับที่วันนี้เนี่ยน้องๆได้ให้ความสำคัญนะครับในการช่วยกันอนุรักษ์สืบสานเพลงพื้นบ้านไทยให้คงอยู่ตลอดไปครับพวกเราสองคนเห็นแล้วก็น่าปลื้มใจมากๆเลยครับ
วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณครูเขียดค่ะ ที่พาเรามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ และขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยค่ะ
น้องๆนะครับเป็นเด็กดีเด็กเก่งแบบนี้นะครับทางรายการนะครับมอบชุดผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ครับให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้จังหวัดปทุมธานีเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์กันไปเลยครับ เข้าสู่ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์แล้วนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยน้องๆก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของขยะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการขยะนะครับหรือว่าการลดปริมาณขยะนะครับเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
ซึ่งผู้ที่จะมาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้นะคะ ก็คือพี่อู๋ค่ะจากบริษัท Green Style จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 แล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ
สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนแยกขยะ คือการแยกขยะแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยครับ หลักการ 3R R แรกครับผม reduce ครับ ลดการใช้ เราจะไม่ใช้สิ่งนั้น หรือจะต้องใช้ให้มันน้อยลง ยกตัวอย่างเช่น เราจะลดการใช้ถุงพลาสติก อย่างเช่น ปกติแล้วเราไปร้านค้าเราก็จะได้ทำไมครับ ถุงพลาสติกใส่ของมาถูกป่ะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าไม่เอาถุงพลาสติก ก็คือปฏิเสธเลยว่าจะไม่เอาก็คือเรากำลังจะทำไมครับ ลดการใช้ถุงพลาสติกลง ก็คือหยิบของชิ้นนั้นกลับบ้านอย่างเดียวโดยที่ไม่มีพลาสติกกลับมาด้วย อันที่2ครับ reuse ก็คือทำไมครับ ใช้ซ้ำครั้งที่แล้วเราได้ถุงพลาสติกมาแล้วนี่ เราก็ทำไมครับ เอาถุงพลาสติกใบนั้นแหละพับเก็บใส่กระเป๋า เวลาไปร้านค้าแล้วก็ทำไมครับ ก็เอาถุงเดิมอะใส่ของกลับบ้าน อันนี้คือการ reuse หรือการทำไมครับ ใช้ซ้ำ ต่อไปครับ recycle ครับ คือการผ่านกระบวนการผลิตใหม่อ่ะยกตัวอย่างกระดาษ A4 รีไซเคิลได้ รีไซเคิลคือการเอากระดาษที่ไม่ใช้แล้วครับ ไปเข้าสู่กระบวนการผลิตออกมาเป็นสิ่งใหม่ ใครเคยเอาขยะเหลือทิ้งมาทำเป็นสิ่งใหม่บ้าง วันนี้นะครับพี่จะพาน้องๆประดิษฐ์สิ่งของที่เรียกว่าถุงใส่ของจากกระดาษเหลือทิ้ง เราจะไปทำกันเลยไหมไปงั้นเราไปทำถุงใส่ของจากกระดาษเหลือทิ้งกันเลย ไป เย้
มาสร้างสรรค์ไอเดียจากสิ่งประดิษฐ์เหลือทิ้งกันค่ะ กับถุงใส่ของจากกระดาษเหลือทิ้ง อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษเหลือทิ้ง เชือกเหลือใช้ ปากกาเมจิก สี กาว กรรไกร วิธีการทำ พับถุงกระดาษที่ต้องการ ทากาว เจาะรูด้านบนของปากถุง วาดรูประบายสีตามจินตนาการให้สวยงาม เพียงเท่านี้ก็จะได้ที่ใส่ของน่ารักน่ารักไว้ใช้งานให้เกิดประโยชน์แล้วค่ะ เราลองไปดูฝีมือของน้องๆทำถุงใส่ของจากกระดาษเหลือทิ้งกันดูบ้าง ว่าจะออกมาสร้างสรรค์กันขนาดไหนค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่สนุกสุดสร้างสรรค์มากๆนะครับที่วันนี้เนี่ยได้เห็นน้องๆนะครับได้รับความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการขยะหรือว่าการลดปริมาณขยะนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนของน้องๆเองด้วยนะครับทีนี้เรามาถามพี่อู๋กันบ้างดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยน้องๆได้รับสาระความรู้และความสนุกอะไรบ้างครับ
วันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้จากประเภทของขยะนะครับผมแล้วก็ได้รู้ว่าเราจะแยกขยะยังไงให้ถูกต้อง โดยเรานะครับได้อธิบายให้น้องๆได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของ 3R นะครับน้องๆก็จะได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับเข้าไปปรับใช้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเองครอบครัวแล้วก็โรงเรียนชุมชนสังคมต่อไปด้วยครับ
น้องๆ ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะนะคะ แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ยไปดูแลชุมชนของน้องๆ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่อู๋มากๆ นะคะ ที่มาให้ความรู้กับน้องๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์นะครับโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนนะครับก็อยากจะให้น้องๆรวมถึงคนในชุมชน ได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องเลยมอบทั้งตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ
ช่วงเติมคำปริศนาเด็กดี
โอเคครับผมถึงช่วงเวลาสุขสันต์กับกิจกรรมสุดหรรษานะครับที่น้องๆเนี่ยจะได้เพลิดเพลินนะครับไปกับเกมสนุกๆครับที่สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรม และก็ความซื่อสัตย์นั่นเองนะครับกับเกมที่มีชื่อว่าเติมคำปริศนาเด็กดีถ้าพร้อมแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆ ออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 5 คน ซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำใบ้สุภาษิต ให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถววิ่งสลับกันเลือกรูปภาพ เพื่อนำไปเติมในช่องว่างให้ครบ 5 คำสุภาษิตที่ถูกต้องค่ะ
หลังจากที่พวกเรานะครับทราบกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะเข้าแข่งขันต้องเช็คความพร้อมกันสักหน่อยนะครับเริ่มต้นด้วยสีแดงก่อนเลยละกัน ทีมสีแดงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ ทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ
โอเคครับถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วเชิญเข้าประจำที่ได้เลยครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับถ้าพร้อมแล้ว เร็ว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 มาเร็วโอเคกลับไปเลยกลับไปแปะมือเพื่อน
สีชมพูสู้สู้มาเร็วค่ะมาเร็ว ดีมากค่ะ ดีมาก
เร็ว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 มา
ชมพูสู้สู้ชมพูสู้สู้
เอาระวังลื่นเร็วเร็วดูถูกไหมโอเค
ดีมากค่ะ
แปะแล้วกลับไปเลยครับ
ชมพูสู้สู้ชมพูสู้สู้มาเร็วมาเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว ไปไปโอเคกลับไปเลย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ดีมากค่ะ ดีมากอ่ะกลับไปแปะมือเพื่อนนะ
โอเคได้
อันเดียว
สุดท้าย เอาละครับได้เวลาที่เราจะมาสรุปคำกันแล้วนะครับทีมสีแดงได้ไป5คำครับนี่เก่งมากๆเลยนะครับทีมสีชมพูได้ไป5คำเท่ากันครับ
น้องๆ เก่งกันแบบนี้นะคะ ทางรายการมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
เย้ ได้เวลาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับสำหรับคำแรกนะครับแมวไม่อยู่หนูล่าเริงหมายถึงเวลาที่ผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจไม่อยู่ผู้น้อยหรือเด็กเกิดความรำพองใจเหลิงสนุกสนานร่าเริงเพราะไม่มีใครคุมความประพฤติครับ
คำต่อมาค่ะอย่าหวังน้ำบ่อหน้าหมายถึงอย่าคาดหวังอะไรกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงค่ะ
เรือขาดหางเสือหมายถึงคนที่ล่องลอยไม่มีสติครอบครัวที่ขาดผู้ดูแลหรือการทำงานที่ขาดหัวหน้าไม่มีผู้นำ
จับปลาสองมือหมายถึงหมายจะเอาให้ได้ทั้งสองอย่างเสี่ยงทำการทั้งสองอย่างพร้อมๆกันซึ่งอาจจะไม่สำเร็จทั้งสองอย่างค่ะ
พายเรือทวนน้ำหมายถึงการทำอะไรด้วยความยากลำบาก
กระต่ายขาเดียวหมายถึงยืนกรานไม่ยอมรับผิดปากแข็งยืนยันคำพูดเดิมค่ะ
เข็นครกขึ้นภูเขาหมายถึงการทำงานที่ยากลำบากต้องใช้ความเพียรพยายามและความอดทนเป็นอย่างมาก
เขียนเสือให้วัวกลัวหมายถึงการทำอะไรบางอย่างเพื่อให้อีกฝ่ายเกิดความเกรงกลัวหรือเกรงใจไม่ทำอะไรที่ไม่สมควรลงไปค่ะ
เหยียบเรือสองแคมหมายถึงทำทีเข้าด้วยทั้งสองฝ่ายอยู่ฝ่ายไหนก็จะเห็นด้วยหรือแสดงท่าทีเข้าข้างฝ่ายนั้นครับ
และคำสุดท้ายค่ะยกภูเขาออกจากอกหมายถึงโล่งอกหมดความวิตกกังวลใจค่ะ
หลังจากที่เรานะครับเฉลยคำสุภาษิตไปแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาที่เราจะไปชมคลิปดีๆจากโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาตินะครับเป็นโครงการที่ปลูกจิตสำนึกในเรื่องของคุณธรรมและก็ความซื่อสัตย์นะครับเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ
ศีลข้อ 2 อทินนาทานาเวรมณีคืออะไร
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังธรรมาทิยามิ
ทำดีไม่ขโมยอะไรประมาณนี้ครับ
ห้ามขโมยทรัพย์คนอื่น ต้องซื่อสัตย์กับตนเองและผู้อื่นครับ
การมาบวชเป็นสามเณรได้อะไรบ้าง
ฝึกให้เรามีระเบียบกับตนเองทำให้จิตใจเราสงบ
ได้บุญไปให้ย่าครับ
รู้จักความซื่อสัตย์ไหม
รู้จักครับ
รู้จักครับเว้นจากการลักทรัพย์ครับ
เชื่อฟังพ่อคุณแม่
ห้ามพูดเท็จ
ถ้าทุกคนทำแบบนี้ได้ ประเทศชาติเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ ซื่อสัตย์กันเถอะนะโยม
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
เมื่อจะแหงนมองฟ้าก็อย่าลืมว่าเท้าตัวเองสัมผัสดินอยู่คนเราต้องเตือนตนเองไม่ให้ลืมตัวอย่าทะนงว่าตนนั้นเลิศเลอไปกว่าคนอื่นจงคิดเสมอว่าในโลกนี้มีคนที่ดีกว่าเราอีกมาก
ช่วงเมนูเด็กดี
ได้เวลารังสรรค์เมนูอร่อยๆกันแล้วนะครับผมกับช่วงเมนูเด็กดีนะครับและวันนี้เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนมาร่วมกันทำอาหารอร่อยๆให้น้องๆได้รับประทานกันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมนูของเราในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
ค่ะ เป็นบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดไข่ลูกชิ้นปลาค่ะ
ค่ะ วันนี้วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะคุณยิ้มหวาน
มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์บะหมี่ที่ไม่มีผงชูรส ปลากระป๋องซื่อสัตย์ปลากระป๋องที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและแคลเซียมสูงค่ะ
แล้วก็จะมีไข่ไก่ ลูกชิ้นปลากะหล่ำปลี แครอท กระเทียม และผักชีค่ะ
แล้วก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆนะครับผมมีน้ำมันมะพร้าวครับน้ำตาลอ้อยซอสหอยนางรมและซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำครับ
ตอนนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาลงมือทำอาหารกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ จะลวกบะหมี่ซื่อสัตย์ในน้ำเดือดค่ะ ลวกประมาณ 2 นาทีนะคะ จะได้เส้นเหนียวนุ่มที่น่ารับประทานค่ะ ได้แล้วนะคะบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสของเรานะคะ
เราจะมาผัดบะหมี่ซื่อสัตย์กันนะครับผมเริ่มต้นด้วยการตั้งกระทะจากนั้นใส่น้ำมันมะพร้าวครับ
ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ ตามด้วยบะหมี่ซื่อสัตย์ค่ะ
หอมแล้วก็น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ
จากนั้นนะคะใส่กะหล่ำปีค่ะ ตามด้วยแครอทค่ะ
ทั้งกะหล่ำปลีและแครอทนอกจากจะทำให้อาหารของเรามีสีสันน่ารับประทานแล้วนะคะ ก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการอีกด้วยค่ะ
เราจะมาปรุงรสกันครับ
ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ
ซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำครับตามด้วยน้ำตาลอ้อยครับ
กลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆเลยค่ะพี่โจ้
เมื่อเราผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราจะตักใส่จานนะครับ
เพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆนะคะ แต่งหน้าด้วยผักชีนะคะ ได้แล้วนะคะบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดไข่ลูกชิ้นปลาของเรานะคะ
เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ
งั้นเราไปเสิร์ฟความอร่อยให้น้องๆได้รับประทานกันเลยครับ น้องๆครับเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดไข่ลูกชิ้นปลาของเราอร่อยไหมครับ วันนี้นะครับน้องๆจากโรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้จังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นทั้งเด็กดีและเด็กเก่งแบบนี้ครับก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆครับพวกเราเลยอยากส่งต่อความสุขกลับคืนให้กับน้องๆนะครับด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์เยลลี่ลิเชสและอุปกรณ์กีฬาจากมอลเทนซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้น้องๆนะครับมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับรวมไปถึงถังขยะแยกประเภทซึ่งทั้งหมดนี้ให้น้องๆไปเลยครับ
เย้ และทางรายการมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ปลูกฝังให้เยาวชนเห็นถึงคุณค่าการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ โรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี 7 สนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับผมจะพาไปพบกับโรงเรียนไหนและน้องๆที่ทำความดีในเรื่องอะไรต้องติดตามให้ได้นะครับ ส่วนตอนนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้